เรียนคณะกรรมการการประชุมวิชาการระดับชาติ เทคโนโลยีและนวัตกรรมอาชีวศึกษาครั้งที่ หก วิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนำเสนอบทความวิชาการในการประชุมวิชาการระดับชาติในครั้งนี้ ในครั้งนี้ วิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี นำเสนอบทความเรื่องผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ซึ่งได้รับการอำนวยการจากท่านผู้อำนวยการดรสุนทรพไทยจันทระ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี และมีผู้ร่วมนำเสนอสามท่าน ได้แก่ ท่านอาจารย์ณัฐวุฒิศรีกัญญา ท่านอาจารย์อรสาบัวป่า และดิฉัน รัตนาพรชิยางคบุตร
การดำรงชีวิตปัจจุบันมีความเร่งรีบ โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ จำเป็นต้องดำเนินชีวิตแข่งกับเวลา เพราะพบเจอกับสภาวะการจราจรที่ติดขัด หรือบางคนต้องใช้บริการรถสาธารณะ ต้องเร่งรีบเพื่อที่จะเดินทางไปเรียน ไปทำงานให้ทันกับเวลา ทั้งนี้การรับประทานอาหารเช้าอาจจะไม่ค่อยสะดวก แม้ว่าเมนูอาหารเช้าจะเป็นเมนูง่ายๆก็ตาม อาทิเช่น อาหารแช่แข็ง แพนเค้ก อาหารซีเรียล ข้าวโอ๊ต หรือไข่ดาวกับขนมปัง เป็นต้น แต่เมนูเหล่านี้อาจจะยังไม่รวดเร็วทันใจมากพอ และเมนูเหล่านี้หากรับประทานทุกวันเป็นเวลานานๆ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตได้ เนื่องจากว่ามีโซเดียมค่อนข้างสูง ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการรับประทานอาหารและแก้ปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว นั่นก็คือ สแน็กบาร์ ซึ่งเป็นธัญพืช อาหารสำเร็จรูปที่ใช้รับประทาน ง่าย ประหยัดเวลา ไม่จำเป็นต้องปรุง และไม่ต้องอุ่นให้เสียเวลา และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสแน็กบาร์นั่นก็คือ สามารถพกพาไปรับประทานได้ทุกสถานที่ นอกจากนี้สแน็กบาร์ยังมีรสชาติที่อร่อย และคงไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่มากไปอีกด้วย ซึ่งสอดคล้องกับปัจจุบันที่ผู้บริโภคยังคงประสบปัญหาในเรื่องของการวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพ ทำให้เกิดกระแสการรักสุขภาพ และคนในสมัยนี้หันมารับประทานอาหารที่เพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่ผู้ศึกษาได้ทำการศึกษาผลิตภัณฑ์ของผำสแน็กบาร์ ผำ ไข่ผำ หรือไข่น้ำ เป็นอาหารทางภาคอีสานและภาคเหนือ ซึ่งเป็นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นพืชผักที่มีรสชาติมัน และไข่ผำมีโปรตีนสูงถึงร้อยละสี่สิบของน้ำหนักแห้ง และมีโปรตีนคล้ายคลึงกับถั่วเหลือง ในปัจจุบันได้มีการเพาะเลี้ยงไข่ผำทำเป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรรุ่นใหม่ และมีรายงานการวิจัยถึงฤทธิ์ทางเภสัชของไข่ผำอาทิเช่น มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แอนตี้ออกซิแดนต์ ได้แก่ วิตามินซี วิตามินอี ซีลีเนียม เบต้าแคโรทีน วิตามินเอ พฤกษาเคมีต่างๆ ทั้งนี้ไข่ผำยังมีฤทธิ์ต้านการติดเชื้อ ช่วยปรับสภาพร่างกาย ให้คนที่มีสภาวะเครียด และสภาวะร่างกายที่มีความเป็นกรด เนื่องจากการรับประทานอาหารที่มากเกินไป ไข่ผำยังช่วยรักษาภาวะซีด ในคนที่เป็นโรคเลือดโลหิตจาง จึงจัดได้ว่าไข่ผำมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ควรได้รับการส่งเสริมให้มีการผลิตและบริโภคอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งไข่ผำยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ใช้ระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงสั้น สามารถเก็บเกี่ยวผลิตผลได้เร็ว และมีแมลงศัตรูพืชค่อนข้างน้อย มีการขยายพันธุ์ได้รวดเร็วตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ ทำให้ได้ผลิตผลของไข่ผำในปริมาณมาก ต้นทุนราคาของไข่ผำต่ำ แม้ว่าไข่ผำจะมีข้อดีตามที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากเท่าไหร่ ทั้งนี้เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างอาทิเช่น ด้านของการเลี้ยงไข่ผำในเรื่องของระบบนิเวศ ธาตุอาหารที่อยู่ในสภาวะแวดล้อม และสารอาหารต่างๆ ที่อยู่ในแหล่งน้ำ หรือแม้แต่แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีการเลี้ยงไข่ผำ อาจมีข้อจำกัดหลายอย่างที่สังคมยังไม่ได้รับการยอมรับ และผู้บริโภคยังไม่ได้รับการยอมรับด้านสุขอนามัยเพียงพอ สาเหตุหลักที่เป็นข้อจำกัดของไข่ผำอีกข้อหนึ่งก็คือ ไข่ผำเป็นพืชที่มีผนังเซลล์บาง ทำให้เซลล์ได้รับความเสียหายได้ง่าย ปัจจัยเหล่านี้เป็นข้อจำกัดที่สำคัญในการกำหนดสภาวะการของการตลาดไข่ผำสด ให้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาสภาพโดยการแช่เย็น เพื่อรักษาคุณภาพของไข่ผำให้สดอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่รักษาอุณหภูมิ อายุการเก็บรักษาและการวางจำหน่าย ทำให้เน่าเสียได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าได้รับการพัฒนาให้ไข่ผำเป็นไข่ผำอบแห้ง อาจจะแก้ปัญหาที่ประสบอยู่ในตอนนี้ได้ดีขึ้น ทั้งทางด้านการเก็บรักษาได้ง่ายขึ้น และการสะดวกต่อการวางจำหน่าย จากข้อมูลที่ได้กล่าวมาข้างต้น ผู้จัดทำได้มีความสนใจที่จะศึกษาและพัฒนาให้ไข่ผำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางวิทยาลัย โดยทำการศึกษาขั้นตอนและกระบวนการในการทำผำสแน็กบาร์เพื่อศึกษาสูตรในการผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์เกิดขึ้น และเพื่อศึกษาความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ให้สามารถเก็บรักษาง่าย มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค เป็นการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ในการประยุกต์ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น สู่การพัฒนาและเพิ่มมูลค่า ต่อยอดผลิตภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์อย่างยั่งยืนตลอดไป วัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาสูตรที่เหมาะสมในการทำผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์
ในลำดับถัดมานะคะเป็นขั้นตอนในการผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็คบาร์นะคะซึ่งในการผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็คบาร์นั้นนะคะจะมีวัตถุดิบหลักนะคะคือไข่ผำนะคะและมีวัตถุดิบอื่นๆที่ใช้ประกอบการผลิตที่มีอัตราส่วนคงที่นะคะซึ่งสิ่งที่เป็นตัวแปรนะคะในการผลิตครั้งนี้ได้แก่ไข่ผำซึ่งจะมีกรรมวิธีในการผลิตที่แตกต่างกันแบ่งออกเป็นสามสูตรคือ หนึ่ง สูตรไข่ผำอบแห้งหนึ่งร้อยกรัม สูตรที่สอง สูตรไข่ผำตากแห้งหนึ่งร้อยกรัม และสูตรที่สามไข่ผำอบแห้งแล้วนำมาคั่วใบเตยหนึ่งร้อยกรัม และวัตถุดิบอื่นๆนะคะ จะมีอัตราส่วนที่คงที่ประกอบไปด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งร้อยกรัม งาขาว ห้าสิบ กรัม งาดำ ห้าสิบ กรัม ข้าวตอก หนึ่งร้อย กรัม ถั่วลิสง ห้าสิบ กรัม ลูกเกด ห้าสิบ กรัม เนยถั่ว สองร้อย กรัม น้ำผึ้ง หนึ่งร้อย กรัม เมื่อได้วัตถุดิบต่างๆแล้ว จะนำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ได้แก่ไข่ผำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ งาขาว งาดำ เกลือ ข้าวตอก ถั่วลิสง ลูกเกด เนยถั่ว น้ำผึ้ง มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน และบรรจุลงในถาดที่เป็นแบบพิมพ์ เมื่อบรรจุผลิตภัณฑ์ลงในถาด แล้วจะนำผลิตภัณฑ์นั้นไปแช่เย็นเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลาแช่เย็นที่กำหนด จะนำผลิตภัณฑ์ที่จับก้อนแข็งตัวมาหั่นเป็นชิ้น และบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้
จากการศึกษาสูตรในการผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์โดยการเปลี่ยนกรรมวิธีในการแปรรูป วัตถุดิบหลักได้แก่ ไข่ผำ พบว่าสูตรที่สาม ไข่ผำอบแห้งคั่วใบเตย มีความเหมาะสมมากที่สุด จากการศึกษาความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ของกลุ่มตัวอย่าง คือนักเรียน นักศึกษา บุคลากรในวิทยาลัยการอาชีพอุดรธานี ซึ่งได้มาโดยวิธีการสุ่มเจาะจง รวมจำนวน หนึ่งร้อย คน เมื่อพิจารณาจากค่าเฉลี่ย สามารถสรุปได้ว่า กลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจต่อการบริโภคผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์อยู่ในระดับมาก โดยในภาพรวมมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสาม และมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก สรุปผลการวิจัย จากการทดลองผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์โดยใช้ไข่ผำอบแห้งเป็นส่วนประกอบ ในสูตรที่หนึ่ง สามารถสรุปได้ว่าผำสแน็กบาร์จับตัวกันเป็นก้อนพอดี มีรสชาติที่กลมกล่อม แต่มีกลิ่นเหม็นหืน เนื่องจากกรรมวิธีในการอบไข่ผำไม่พิถีพิถันเพียงพอ จากการทดลองผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ โดยใช้ไข่ผำอักอบแห้งเป็นส่วนประกอบ ในสูตรที่สอง พบว่า ผำสแน็กบาร์จับตัวกันเป็นก้อนพอดี มีรสชาติที่กลมกล่อม แต่มีกลิ่นเหม็นหืน เนื่องจากกรรมวิธีในการอบไข่ผำ ไม่พิถีพิถันเพียงพอ จากการทดลองผลิตผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ โดยใช้ไข่ผำอบแห้ง คั่วใบเตยเป็นส่วนประกอบ ในสูตรที่สาม พบว่า ผำสแน็กบาร์จับตัวกันเป็นก้อนพอดี มีกลิ่นหอมจากใบเตย ไม่เหม็นหืน มีรสชาติที่กลมกล่อม ใบเตย ช่วยให้กลิ่นของผลิตภัณฑ์มีความหอม น่ารับประทาน จากการศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภค ในผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ ของกลุ่มตัวอย่าง พิจารณาจากค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก จึงสามารถนำผลิตภัณฑ์ผำสแน็กบาร์ไปบริโภคในครัวเรือน และผลิตเพื่อต่อยอดเป็นธุรกิจได้